ก้องซด
พชร์มู
สวัสดีค่ะก้องซดค่ะ
สวัสดีค่ะ พชร์มูนะคะ
ค่ะวันนี้ค่ะเป็นวันอังคารนะคะที่สิบเอ็ดก็ใกล้วันสงกรานต์แล้วค่ะ
ค่ะ ใช่
อีกสองวันก็วันสงกรานต์แล้วค่ะคุณ
ใช่ค่ะ ก็แบบเป็นช่วงที่แบบว่าตอนนี้นะคะ ได้กลับมาเหมือนกับว่าพลิกฟื้นเศรษฐกิจด้วยนะ
อ่ะ
นักท่องเที่ยวชาวจีนตอนนี้เข้ามาในเมืองไทยเยอะมากคาดการณ์กว่า สามแสน คนค่ะพี่ก้อง
โอ้โหเยอะมากแต่จะบอกคุณนะคะคุณถึงแม้คุณจะเล่นสงกรานต์คุณก็ต้องระวังโรคนะคะเพราะว่าโควิดยังอยู่กับเราและไม่ไปไหน
ค่ะ จริง ค่ะ
ไข้หวัดใหญ่ก็อยู่งั้นคุณต้องระวังเหมือนเดิมเพราะว่าตอนนี้เนี่ยอากาศมันอาจจะเป็นการเชื้อโรคต่อเนื่องได้นะคะ
ใช่ ใช่แล้วมันมันร้อนมากแต่อย่าชะล่าใจนะคะว่าอากาศร้อนเนี่ยเชื้อจะไม่ติด เพราะยังไงเนี่ยเปอร์เซ็นต์การติดมันก็ยังมีอยู่นะคะ
เออ นี่คุณก๊อบแก๊บก็ติดเนี่ยค่ะผมผมขาวงอกเลย
ไม่ได้ติดค่ะ
ฉันว่านะเธอผมร่วงละเธอทำสีเยอะไปก๊อบแก๊บ
จริงเหรอ
ฉันว่าผมเธอบางลง
อันนี้อันนี้
อีกหน่อยหัวล้านเลย
อันนี้คือเชียร์หรือแช่งคะเนี่ย
แช่ง
<laughs> เป็นการแบบทำต้อนรับช่วงแบบว่าอากาศร้อนๆ
อ่ะ
เพราะว่าอากาศเนี่ยมันตอนนี้มันร้อนมาก ถ้าเกิดใครรู้สึกตัวด้วยนะพี่ก้องเรื่อง heat stroke อ่ะ
เออ เออ เออ
ก็ต้องดูแลตัวเองด้วยนะคะแบบว่าเพราะว่าเมื่อวานเพิ่งมีข่าวมาพี่ก้อง
ใครอีกคะใครตายคะ
<laughs> ก็คือมีหนุ่มคนนึงไปยืนอยู่หน้าร้าน
ค่ะ
นะคะแล้วคือเหมือนกับแบบว่าร้อนมากก็เลยเอาน้ำมาราดตัวเอง
ไปเลย
สรุป ฟุบเลยตุยเลย อันนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ต้องแบบใกล้ตัว
คือเขาบอก heat stroke เนี่ยต้องจิบน้ำเยอะๆ
ค่ะ
จิบน้ำเป็นระยะระยะนะคะคือเขาบอกกันนะเขาไปลองหาวิธีดูเขาบอกมีการดูกันด้วยคุณนาวินต้าภรรยาสามีคุณน้ำหวานน่ะ
ใช่ ใช่ อ่า ค่ะ
นาวินต้าที่เป็นนักร้องอ่ะ
ค่ะ
ก็เคยเป็น heat stroke
เอาจริงเหรอ
สลบไปเจ็ดวัน
เฮ้ย
แล้วฟื้นกลับมาใหม่
สลบไปเจ็ดวันคือ
เธอ
หลับหลับไปเลยเหรอคะ
เออ
ก็คือเข้า ไอ ซี ยู หรือว่าดูแลยัง
เดี๋ยวคุณต้องถามคุณนาวินต้าเองเขาเคยเป็นมาแล้วเจ็ดวัน
ไว้
heat stroke เขาวิ่งไง
อ๋อแล้วความร้อนมัน
เออแล้วก็ heat stroke ไปเลยนี่เธอจะพูดเรื่องเกาะอะไรเกาะอะไรของเธอไหมเกาะกระเทยอะไรเงี้ยพูดไหม
ว้าวใช่ <laughs> เกาะค่ะต้องบอกเลยนะคะว่าประเทศไทยของเราเนี่ยนะคะ ต้องบอกเลยว่าอันดับหนึ่งนะคะ ในเรื่องชายหาดที่สวยที่สุดนะคะ ในโลกเลยประเทศไทยเนี่ยติดอันดับหนึ่งเลยนะคะ
เออ
ก็คือเกาะกระดานที่จังหวัดตรังค่ะ เพราะว่าอยู่ในชายฝั่งนะคะของทะเลอันดามันนะคะ
ฮิต อ่า
เป็นการจัดนะคะของเว็บไซต์ต่างประเทศค่ะ ที่เอ่อเป็นการให้คำแนะนำว่าที่ไหนสวยที่สุด World Guide World Beach Guide ค่ะนะคะ แนะนำแต่ประเทศไทยติด
พูดรู้เรื่องไหมเนี่ยเอาพูดไปเลยประเทศไทยติดห้าอันดับ
<laughs> อ่านอยู่ ติดห้าอันดับ
หนึ่งเกาะกระดานจังหวัดตรังอันดับหนึ่ง
ใช่
อันนั้นสวยมากเกาะกระดานนี่คุณดูน้ำสิไหมแต่เกาะกระเทยอันดับหนึ่งกว่า
สวยมาก
ส่วนมากเกาะกระเทยข้างหน้ารวยๆเกาะกระเทยแดกอุ้ยใช่ไม่ใช่
<laughs> เกาะกระเทยรวยหมดเลย <laughs> อันนี้
เกาะกระเทยอ่ะเกาะกระดานค่ะจังหวัดตรังนะคะอันดับห่นึ่งอันดับสองค่ะที่ไหนคุณ
ใช อันดับสองนะคะก็คือหาดไร่เลจังหวัดกระบี่ติดอยู่ในอันดับที่เก้าค่ะ คุณผู้ชมค่ะ
อ่า แล้วก็หาดอะไรต่อคะ
หาดฟรีดอมค่ะ จังหวัดภูเก็ตติดอยู่ในอันดับที่สิบแปดค่ะ
หาดฟรีดอมน่าไปมากน่าจะอิสระมาก
ใช่ค่ะ แล้ว
หาดต่อไปค่ะ
เกาะยาวใหญ่ค่ะ แหลมหาดจังหวัดพังงาติดอยู่ในอันดับที่ยี่สิบเอ็ดค่ะ
เกาะ เกาะนี้น่าไป เกาะยาวและใหญ่
น่าจะมี
มันน่าจะมีหน้า
คัดเลือกคน
น่าจะมีหน้าหาดที่ยาว
คัดเลือกคนก่อนขึ้น
แล้วก็ใหญ่เอออันนี้อันดับที่ยี่สิบเอ็ด
ส่วนอันดับสุดท้ายนะคะของประเทศไทยนะคะชายหาดที่ติดอยู่นะคะคือเกาะเต่าค่ะอ่าวตะโนดจังหวัดสุราษฎร์ธานีติดอยู่ในอันดับที่สี่สิบสี่ค่ะพี่ก้อง
เออ อันนี้พี่ชูเคยขับรถไปกับพี่ท็อปดารณีนุช
โอ้โหไปกันเองเลย
พี่ชูพุ่มกับหมอหลวงไง
ค่ะอ๋อ
ที่คืนนี้ออก อี พี เจ็ดแล้วไง
เมื่อวานก็แบบคนพูดถึงเยอะมาก
โอ้วันนี้เนี่ย อี พี เจ็ดวันนี้อุ้ยสนุกวันนี้สนุกกันยิ่งกว่านั้นอีก
สนุกมาก เออ
พี่ชูกระพาที่เคยเป็นผู้กับพี่เป็นผู้กับของหมอหลวงอี
หมอหลวง
พี เจ็ดวันนี้ด้วยเนี่ยออกจากเนี่ยนะพี่ชูขับรถไปกับพี่ท็อปที่เกาะเต่า
<laughs> ค่ะ อ่ะ
รถพลิกคว่ำ
เฮ้ยพี่ก้อง
ปอดทะลุจะขึ้นเฮลิคอปเตอร์มาก็ไม่ได้คุณไปหาข่าวซะดูต้องนั่งรถกลับมากรุงเทพปอดทะลุรถคว่ำ
ก็คือพี่พี่ชูพี่ชู
เกือบตายชุดาภาพุ่มกับหมอหลวง
อ้าว
คืนนี้อี
แล้ว
พี เจ็ด
ไทยอินสุดฤทธิ์
โอ้ยจะเป็นลมเอายาดมมาหน่อยสิ
<laughs> พี่ก้องแล้วเป็นเป็นตอนไหนตอนอยู่บนเกาะคือระหว่างทางขับมอเตอร์ไซค์เหรอขับรถตรงไหนอะล้มตรงไหน
กะก่อนขับรถไปเกาะเต่ายังไม่ถึงเกาะเต่าเลย
โอ้โหก็ถือว่าเป็นทุกคนนะคะในช่วงนี้นะคะเป็นช่วงที่ผู้คนเนี่ยออกไปเที่ยวต่างจังหวัดกันเยอะเพราะยังไงยังไงก็ศึกษาเส้นทางหรือว่าดูดิพี่ก้องทำอะไรอะ
อืม อุ้ย ดมระดมฉุยไง
ว้าย
ของใครอ่ะ
ของกับแก
อุ้ยไอ้กลิ่นนี้ดีมากอาจจะลองดมดูกลิ่นนี้
ยาดมยาดมดอกบัวค่ะพี่ก้องค่ะ
อันนี้กลิ่นอะไรคะดอกบัว
อันนี้เราตรวจโควิดเรียบร้อยแล้วนะคะคุณผู้ชมค่ะกินดอกบัวค่ะหลอดละสามสิบเก้าบาทพี่ก้องบอกเลยนะคะว่ายาดมดีมากเลยค่ะคุณผู้ชมสามารถเข้าไปดูได้ในเพจยาดมตาฉุยนะคะหรือว่าแอด
ฮะ
Line นะคะ
อุ้ยนี่กลิ่นอะไรคะ
ฉุยเลย ซี เอช โอ ยู ไอ นะคะต้องบอกเลยสามสิบเก้าบาท
อันนี้กลิ่นอะไรคะ
อันนั้นกลิ่นมะกรูดค่ะพี่ก้อง
อ๋อดีมากเลยมีกี่กลิ่นคุณ
ชิ้นละสามสิบเก้าบาทค่ะแล้วก็มีทั้งหมดสิบสองกลิ่นแต่เราจะมีขายแบบกล่องด้วยนะคะแบบแพ็คหกกลิ่นค่ะจากสองร้อยสี่สิบบาทเหลือเพียงสองร้อยบาท
ขยันทำเนาะสิบสองกลิ่นเอาเวลาไปทำสีผมเหรอ
คุณผู้ชมถ้าเกิดติดติดตามรายการก้องซดพชร์มูนะคะสามารถติดต่อได้ค่ะในแฟนเพจยาดมตาฉุยนะคะส่งค่ะฟรีทั่วประเทศค่ะค่ะช่วงที่สาม
ช่วงที่สามอย่าพลาด
ค่ะ
คุณต้องมีอันนี้
อ่ะ
รับมงคลสงกรานต์ไม่มีโอ้ยดวงอาจจะซวย
โอ้ยก็ถือ
ดูเลย
ของมงคลนะคะคุณผู้ชมค่ะในช่วงที่สามห้ามพลาดเลยค่ะตอน
ค่ะอ่ะดมยาดมฉุยต่อ
อ่ะตอนนี้พักสักครู่นะคะขอดมยาดมฉุยก่อน
อ่ะ อ่ะฉุยต่อสิบสองหลอดคิดถึงก้องซด
พชร์มู
อ่ะตอนนี้นะคะบอกก่อนเลยที่บอกเขาที่แล้วว่า
ค่ะ ค่ะ
ช่วงสงกรานต์นี้ของมงคลนี้ต้องมีไว้กับตัวเองไม่มีไม่ได้พบกับคุณห
ใช่
ใช่ค่ะ
นิงค่ะคุณหนิงสวัสดีค
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
่ะ
เจ้าของผลิตภัณฑ์นะคะแล้วก็
ค่ะ
ใช่
ค่ะ
ยังเรียนจบด้านแบบว่าศาสตร์ของอัญมณีเลย
เออ
อาถูกใช่
การันตีมาเลย
ใช่ อันนี้คือจบที่ เอ ไอ จี เอส นะคะ
ค่ะ
แล้วก็เป็นได้ที่ หนึ่ง ของรุ่นด้วยนะคะ
โอ้โห
อืม
คือต้องบอกว่าตอนนั้นที่เรียนนี่ก็กดดันนะ ตอน
ค่ะ
อืม
ที่สอบ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าเนื่องจากเราชอบเกี่ยวกับเรื่องอัญมณีคือตั้งแต่เด็กเนี่ยเกิดมาตั้งแต่
อืม
เอาว่าคัดพลอยตั้งแต่ เก้า ขวบเชื่อ
โอ้
อืม
ไหมคือไปอยู่ที่เหมืองที่กาญจนบุรีกับ
โห
อืม
คุณพ่อตั้งแต่เด็กเลยนะคะดังนั้นก็เลยคลุกคลีในวงการนี้มาตลอดค่ะ
อืม ทำไมต้องถามหน่อยคุณหญิงต้องอยากรู้ที่คุณหญิงมาให้วันนี้เนี่ยบอกว่าเป็นการเสริมมงคลช่วงสงกรานต์คืออะไร
ค่ะ อืม ค่ะ
ค่ะ
คือหลายคนเนี่ย คือช่วงสงกรานต์เนี่ย อย่างแรกที่เราคิดคืออะไร เราก็ต้องอยากได้ สุขภาพได้ความโชคลาภ
อืม
อืม
กำไรใช่ไหมคะซึ่งหลายๆคนเนี่ยช่วงปีใหม่ช่วงสงกรานต์อะไรอย่างเงี้ยเราจะชอบกำไรเพราะเราคิดว่าการเริ่มต้นชีวิตใหม่ได้กำไรชีวิตอ่าใช่ไหม
อืม อ่าใช่เพราะ
ค่ะ
กำไร
มันเข้าปีใหม่ของไทยต้องมีกำไรในชีวิต
ใช่ อืม
นั่นแหละอันนี้หนิงก็เลยเอากำไรเป็นกำไรหยกมา
อ่า
ค่ะ
ให้นะคะ
หยกแท้เปล่า
หยกแท้สิคะจับแล้วเย็นไหมคะ
อ
อ๋อเย็น
อ่ะอ่ะให้กัดด้วย
า เอา <chuckles>
<laughs> คือ
หยกนี่มีความหมายที่ดีมากนะคะ
มีความหมายที่ดีใช่ค่ะอีกอย่างแต่ถ้าเกิดหยกที่ดีจริงๆของโลกเลยนะคะที่คนไม่รู้คือเป็นหยกพม่าคือมันจะมีหยกสองประเภทค่ะคือหยกที่เป็น
อืม ค่ะ อา ค่ะ
nephrite nephrite ก็คือเป็นหยกพวกแนวแบบสีเขียวๆขี้ม้าไม่สวยนะคะแต่หยกที่เป็นแบบนี้คือหยก
อืม
A jade นะคะเป็นหยกพม่าจากธรรมชาติและไม่ผ่านการย้อมสีอันนี้
อันนี้
อ๋อ
คือหยกที่ดีใช่คือ
การันตี คุณหมิงการันตีเลยว่าเป็นหยก
การันตี
ของแท้
พม่าแท้ธรรมชาติไม่มีการย้อมสี
เดี๋ยวก่อน การันตีเขาอาจจะไม่เชื่อหนิงค่ะหนิงเลยต้องใช้
เออ
จี ไอ ที นะคะเป็น
ค่ะ
เออ
สถาบันที่ส่งออกระดับประเทศอีกสถาบันหนึ่งเลยนะคะตรวจเช็คให้นะคะว่าเป็นหยกแท้จริงๆและไม่ผ่านการย้อมสี
เออ
ค่ะ
อ่ะอันนี้หนิงหนิงเอาไปเช็คมาให้แล้ว
แบบธรรมชาติเลยของหยกเลย
ธรรมชาติเลยคือทำไมถึงบอกว่าย้อมสีไม่ดีคือหนิงบอกว่ายิ่งเก็บไปนานๆสีมันตกอ่ะสีตกคืออาจจะเจอความร้อนที่อาจจะเจออะไรที่แบบผ่านพวก
อืม
เหมือนของปลอมอะเนาะ
สารเคมีไปใช่ค่ะ
พอย้อมสีเหมือนของปลอม
มัน drop ค่ะแล้วก็สีอาจจะแบบมาสักเขียวแหมสวยเหมือน
ค่ะ
โอ้
เสื้อเราเนี่ยไปไปมาทำไมเป็นสีตก
อา อา
อะไรอย่างเงี้ยอาจจะกลายเป็นสีขาวไปเลยนะคะซึ่งอันนี้คือย้อมแมวขาย
โอ้แต่แต่นี่ของแต่นี่คือของจริงเลยธรรมชาติของธรรมชาติเลยไม่มีย้อมสีเลยอ่ะขึ้นเบอร์ก่อนดีกว่า
ใช่ใช่ ใช่
ขึ้นเบอร์ก่อนดีกว่า
เดี๋ยวจดไม่ทันขึ้นเบอร์ก่อน
อา
ค่ะ
คุณหนิงน่าตอนนี้ยังไม่ยังไม่ได้แคปเบอร์ไว้ก่อน
ค่ะ
อา
โทรที่เบอร์อะไรคุณหนิง
เอาเหรอคะ ศูนย์ สอง สาม เก้า เก้า เก้าพันนะคะหรือ แอด Line แอท lifemall
ไม่ใช่ไม่ใช่ ศูนย์ สอง สาม เก้า เก้าเก้าศูนย์เก้าศูนย์อ่า
เก้าศูนย์เก้าศูนย์อ่าใช่ศูนย์ สอง สามนั่นแหละค่ะเก้าศูนย์ก็ตื่นเต้นค่ะเพราะราคาดี
ศูนย์สอง
อ
เออ
มากนะคะ
า
ศูนย์ สองสาม
สอง
เก้า เก้า เก้าศูนย์เก้าศูนย์
เก้าศูนย์เก้าศูนย์
ค่ะ
หรือไลน์
ใช่ค่ะ
แอดนะคะที่เห็นอยู่ตรงนี้เลยนะคะ
แอท lifemall นั่นเองใช่ค่ะ
อ่ะ แอดไปเลยแคปไปก่อนเลยอ่ะคุณหญิง
แคปไว้
อ่า
พูดต่อ
ก่อนเลยอา
ได้ค่ะตื่นเต้นเพราะว่าราคาก็ยังไม่ได้พูดนะคะ
อืม ใช่เพราะ
เออ
คือตกใจ
วันนี้มีมาฝากโพรโมชันด้วยเนาะ เอาพูดเรื่องหยกก่อนเลย
คือใครแบบว่าพอฟังราคายิ่งตกใจไปอีกแต่ว่าหนิงพูดถึงหยกก่อนนะคะว่า
อา ค่ะ
เออ
หยกที่บอกเนี่ยค่ะว่าพอมันเป็นเจไดเนี่ยความแข็งของเขาเนี่ยแข็งกว่าหยกที่เป็น nephrite นะคะนั่นก็คือเพราะว่าทำไมถึงราคาถึงแพงและหยกนี่ถ้าเกิดคุณภาพดีหนิงเคยไปประเทศจีนราคากำไรข้อมือเชื่อไหมหนิงตกใจมากคือแบบขายกันยี่สิบสามสิบล้านหนิงบอกเดี๋ยวก่อนกำไรแค่นี้นะเราเราเองอยู่ในวงการยังอึ้งอ่ะ
โอ้ โอ้ ใช่ ใช่ ก็หยกอ่ะสมัยก่อนเขาก็ใส่กันอ่ะฮ่องเต
<chuckles>
ค่ะ
้
อ่
อา
พระนางซูสีเนี่ยคุณไปดูหนังจีน
า ใช่
คือระดับจักรพรรดิหมดเลย
เนี่ยเขาใส่เขาใส่ห้องเขาใส่หยกจริงๆเพราะให้มันร่างกายมันเนี่ยมีการเป็นของมงคล
ใช่ ค่ะ
อืม
ใช่แต่คือเรื่องสุขภาพเองเนี่ยเนื่องจากหยกเขาก็มีความที่เรียกว่าเย็นนะคะ
ถูกไหม
ค่ะ
มันก็จะทำให้ร่างกายเราเย็นลงด้วยและอีกอย่างตัวนี้นะคะหยกยิ่งเก็บนานยิ่งได้ราคาเพราะว่าเหมืองเขาปิดแล้วเป็นเหมืองที่หยกพม่าเนี่ยหาถึงหายากขึ้นแล้วราคาก็จะ
อืม
อ๋อ
ขึ้นไปเรื่อยๆนะคะและหยกถ้าเกิดว่ายิ่งไม่ย้อมอีกก็ยิ่งมีคุณค่าแล้วก็การที่ทั้งเม็ดทุกอันเนี่ยมันเท่าๆกันด้วยนี่ก็คือการคัดอย่างดี
อ๋อ
อ่ะค่ะ
มงคลใส่มงคลยังไงเดี๋ยวก่อน
อืม
อ่า
เดี๋ยวบอกโปรโมชั่นก่อนมีไหม
ค่ะ
อา
อ่ะได้ได้ค่ะ
อ่ะบอกโปรโมชั่นก่อนแล้วค่อยบอกมงคลอ่ะเผื่อคุณได้ตัดสินใจอ่ะโปร
ค่ะ
ค่ะ
โมชั่นค่ะคุณหญิงเอาก่อนเลยตัวก่อนเลย
ได้ค่ะ ก็หยกพม่านะคะก็คืออันนี้หนิงเนี่ย
ค่ะ
หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะคะ
ค่ะ
อ่า
แต่หนิงแถมนะอันนี้อึ้งมากๆก็คือ
ค่ะ
อ่า
แถมจี้นะคะ
นี่
มังกรตาฝังเพชรแท้อ่าคุณเลือกได้อย่างใดหนึ่งเลยนะคะมีทั้งหมดสี่สีนะคะจะ
โอ้โฮ
อ่า
เป็นจี้มังกรก็ได้จะเป็นดอกไม้เข้าสงกรานต์นี้ก็ได้นะคะจะเป็นดอกไม้มีฝังเพชรมีฝังอ่ารูบี้ทับทิมนะคะทับทิมก็พม่านะคะแล้วก็ยังมีมรกต
อ่า อ่า
ค่ะ
จากบราซิลอีกนะคะเขียวเหนียวซับเต็มๆไปเลยก็ได้หรือคุณจะเอาแบบเพชรแบบเฮงๆรวยๆแบบ
อ่า อ่า
อุดมสมบูรณ์ไปเลยก็ได้
จี้มูลค่าอะไรคุณหญิง
อันนี้ค่ะจี้นี่มูลค่า
จี้มูลค่า
หนึ่งพันห้าร้อย บาทแต่คุณได้ไปเลยก็คือในราคาทั้งหมด หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะคะ
พร้อมหยกเลย
โอ้ คือพันหกเนี่ยเฉพาะหยกแต่คุณหญิงซื้อซื้อปุ๊บแถมจี้
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ แถมจี้ไปอีก
จี้มังกรหรือจี้สร้อยดอกจี้ดอกไม้แล้วแต่คุณจะ
ดอกไม้
ค่ะแล้วก็แถมกรอบกรอบที่วางด้วยนะคะ
เลือกซึ่งในจี้ไม่มี นี่กรอบนี้กรอบนี้
จะมีสีขาวกับสีดำนะคะและถ้าเกิดว่าคุณเพิ่มเงินอีกแค่สี่ร้อยบาทหนิงแถมตัว
อ่า อ่า
Gold Stone ให้นะคะสร้อยข้อมือ
ค่ะ
Gold Stone คือหินทรายทองแบบนี้นะคะ
คือได้อีกเส้นหนึ่งเลย
ได้อีกเส้นหนึ่งไปเลยนี่คือแบบได้ครบเซตเต็มที่คือเฮงสุดๆค่ะ
โอ้ สแกน QR Code หรือโทรที่เบอร์ ศูนย์สอง สาม เก้า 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 ศูนย์ เก้า ศูนย์ หรือ Line แอดก็ได้
ใช่ค่ะ
มงคล
ใช่ค่ะ
มงคลอะไรใส่ใส่ใส่หยกแล้วมงคลยังไงคุณหนิง
อ่ะมงคลอย่างแรกนะคะคือหยกนี่รุ่งเรืองอุดมสมบูรณ์นะคะเพราะ
ค่ะ
อืม
คำสีเขียวถึงเหมือนหญ้านะคะอุดมสมบูรณ์นั่นเองและทองนะคะสีทองคือการร่ำรวยเสริมสิริมงคลของคุณอย่างเราอยู่แล้วว่าทองในทุกๆที่นะคะถ้าเกิดมีทองก็คือความร่ำรวยนะคะ
อืม
สามก็คือการที่มีมังกรนี่คือการเสริมบารมีค้าขายรุ่งเรืองกิจการก้าวหน้า
อืม
สุดท้ายก็คือเรื่องเพชรเนี่ยค่ะปกป้องสิ่งไม่ดีและคือเพชรยังไงก็ร่ำรวยอยู่แล้วใช่ไหมคะ
ค่ะ
อ่า
และหนิงยังเพิ่มอีกว่าถ้าเกิดคนที่มีมรกตนะคะสีมรกตเมื่อกี้ที่บอกว่าอยู่ในดอกไม้เนี่ย
อืม
เป็นมรกตสีออกโคลัมเบียซึ่งเขียวเหนียวซับเข้าไปอีกสีโคลัมเบีย
ค่ะ
อืม
นี่คือสีที่แพงที่สุดในโลกนะคะ
โอ้
อืม
และก็ทับทิมพม่ารู้อยู่แล้วทับทิมพม่านี่คือใครก็รู้ว่ามันหาหยกคือเหมืองหมกกกเหมืองเก่า
โอ้ นี่นี่นี่ให้ดูเลยนี่ดอกไม้
ค่ะ
เนี่ยเขาปิดไปแล้วซึ่งหนิงเอาเหมืองเก่ามาให้นะคะ
อ่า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  อ่า
นี่ค่ะทับทิมพม่าเลยนะคะอยู่ตรงกลางของดอกตรงกลางนะคะหนิงมีให้เลือกอย่างใดอย่างหนึ่งคุณเลือกได้อย่างใดอย่างหนึ่งนะคุณจะเป็นตัว
อา
ทำมรกต
ดอกไม้ก็ได้หรือเป็นมังกรก็ได้แต่ถ้าเกิดคุณเลือกไม่ได้คุณโทรไปที่
อืม
call center แล้วคุณบอกว่าเออพี่อยากได้เพิ่ม option เพิ่มก็ได้ซึ่งหนิงจะบอกว่าตัวที่เป็นจี้อันเนี้ยที่ห้อยตัวข้อมือตรงนี้นะคะสามารถเอามาใส่เป็นคอได้
อืม
อ
นี่ไงคุณห
ด้วยเป็น
า
ญิงใส่อยู่
mix and match เหมือนที่หนิงใส่ที่คอนี้นะคะเอามาใส่
นี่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 
คือดูแล้วเป็นเครื่องประดับสวยงามได้
ที่
นี่ไงพี่ต้องใส่อยู่
เลย อ่าพี่ก้องก็ใส่
ใช่
นี้อ่ะบอกก่อนนะ
อยู่
ค่ะ
คะปกติตอนนี้นะคะบอกก่อนซื้อไม่ได้แน่นอนตอนนี้คุณหญิงเนี่ยเอาราคาพิเศษให้โปรโมชั่นให้กับผู้ชมเลย
ค่ะ ใช่ค่ะ
ค่ะ
หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบเก้า สำหรับกำไลหยกอันนี้
หยกอัน
อา
เป็นหยกจากพม่าธรรมชาติแท้ๆนะคะรับประกันเลย
นี้ ค่ะ ใช
แล้วก็ซื้อตอน่นี้ปุ๊บถ้าเกิดสั่งซื้อตอนนี้ปุ๊บแถมจี้มังกรหรือจี้ดอกไม้มูลค่า หนึ่งพันห้าร้อย บาท
ค่ะ
และแถมที่วางโชว์นี้ด้วยเผื่อจะวางโชว์ที่บ้านนะคะ
ค่ะ วางโชว์อีก ใช่ค่ะ
และถ้าเกิดเพิ่มอีก สี่ร้อย บาท
สี่ร้อย บาทอ่า
แถมสร้อยหินโกสโต
โกสโตน อีก
Gold Stone เข้าไปอีก
โกสโตนช่วยเรื่องอะไรคุณ
นี่ก็เรื่องมงคลความร่ำรวยคือหนิงบอกแล้วว่าคราวนี้ร่ำรวยโชคลาภไหลมาเทมาคืออิ่มไม่ถูกแบบอิ่มเต็มที่อะค่ะ
ค่ะ ช่วงปีใหม่ไทยเลยต้องมี
ล้นค่ะล้น
โทรที่เบอร์อะไรคุณหนิง
<laughs> อ่าโทรมานะคะ ศูนย์ สอง สาม เก้า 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 ศูนย์ เก้า ศูนย์ นะคะ
ย้ำย้ำย้ำ
ศูนย์สอง สาม เก้า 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 ศูนย์ เก้า ศูนย์ หรือ แอด Line ก็ได้ แอด lifemall นะคะ จะส่งฟรีทั้งประเทศเก็บเงินปลายทางได้ด้วยนะคะ โทรมาเลยย้ำนะคะ
อ่า
หรือยิง QR Code เก็บไว้ก่อนก็ได้ของจริงจำนวนจำกัด เพราะว่า
อืม
ของแท้หายากยิ่งนานยิ่งยากคือหมดล็อตนี้แล้วหมดเลยนะ
หมดเลย
นี่ไงนี่ไง
หมดเหมืองไปแล้วเหมา
โอ้โหหมดเมืองไป
ที่ที่
เอาแล้วอ่ะ
แล้วแล้ว
ที่ก้องใส่อยู่นี่ไงสวยมากเลยนี่สวยมาก
ยิ่งนานวันก็ยิ่งมีมูลค่านะคะคุณห
ใช่
แล้ว
ใช่
นิง
แล้วเย็นจริงๆก็แก๊ป
เขียวเหนียวซับ
ค่ะ
หยกจริงเย็นจริงๆนี่
ค่ะ
อ่าเพราะ
เย็นที่ข้อมือเลย
ใช่ใช่
ของแท้เลย
เย็นมากเนี่ย
ใช่ค่ะ
ไม่มีการย้อมสีใดๆแต่ต้องถามค่ะ
เออ เออ
ค่ะ
สิ่งที่แบบคุณผู้ชมจะได้นะคะคือจี้จี้มังกรความหมายที่จะยิ่งมาเสริมดวงกับกำไรหยกนี่คืออะไรคะคุณหนิง
ค่ะ ใช่ค่ะ คือแน่นอนว่ามังกรนี่เป็นสัตว์มงคลนะคะแล้วก็ถ้าเกิดเห็นประเทศจีนไหมคะที่ไหนๆก็ต้องมีมังกร
ค่ะ ค่ะ
ดังนั้นเนี่ยเป็นที่มีอำนาจบารมี
อ่า
ถ้าเกิดใครที่ทำธุรกิจอะไรอย่างเงี้ยจะรู้อยู่แล้วว่าเราต้อง
ค่ะ
ค้าขายรุ่งเรือง
มีมังกร ใช่ คือยังไงมีเสริมบ้านไว้และ
อันนี้คือฟรีเลยอ่ะคุณผู้ชม
งั้นจะมีงั้นจะเป็นเลขโทรศัพท์เลขมังกรเหรอ
ใช่
อ่
แล้วแบบสวย
อ่า
า
มาก แบบนี้คือแบบส่งออกต่างประเทศนะคะ ไม่หาไม่ได้ในไทย
ค่ะ
คุณจะบอกแหมฉันไปหาซื้อที่อื่นก็ได้ เดี๋ยวมังกรก็มา แต่แบบมันไม่ได้ไง
อ่ะ
อ่า
บอกโปรโมชั่น
โมเดิร์นอย่างนี้
ฟรีด้วย
เลยค่ะอีกทีนึงค่ะสุดท้ายแล้วค่ะ
อ่ะ เอาได้อะ
ค่ะ
เร็วก่อนจะหมดค่ะ
โอเคค่ะ โปรโมชั่นดีมากนะคะ รีบจองกันตอนนี้เลยนะคะ หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบเก้า บาท คุณได้ตัวจี้ตัวจี้มังกรแล้วนะคะ นี่คือของแถมและยังได้กำไรหยกตัวนี้เป็นกำไรของปีใหม่ของปีใหม่ไทยนะคะ
หยกแท้
ค่ะ
หยกแท้ด้วยแล้วก็ยังได้กรอบนี้ไป คือว่าตัวจี้เนี่ยคุณเลือกได้ว่าเป็นมังกรหรือเป็นดอกไม้ก็ได้อย่างใดอย่างหนึ่งหนึ่งชิ้นนะคะ และถ้าเกิดคุณเพิ่มเงินแค่อีก สี่ร้อย บาทนะ คุณได้ตัวหิน Gold Stone มงคลนี้ไปเพิ่มอีกนะคะ ระยิบระยับเวลาอยู่ในแดดนะคะ จะทำให้รู้สึกเหมือนเปล่งประกาย สะท้อนสิ่งที่ไม่ดีออกไปและดูดเอาสิ่งดีๆเข้ามาโดยเฉพาะโชคลาภเงินทองนะคะ
โทรเลยค่ะโทรเลขอะไรคะโทรเลยค่ะ
อ่ะโทรค่ะ ศูนย์ สอง สาม เก้า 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 ศูนย์ เก้า ศูนย์ นะคะ ศูนย์ สอง สาม เก้า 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 ศูนย์ เก้า ศูนย์หรือแอดไลน์ก็ได้จ้ะ
คือง่ายๆสรุปเลย สร้อยกำไรหินหยกอันเนี้ยซื้อมงคลเนี่ยนะคะหยกแท้จากพม่าธรรมชาติไม่มีย้อมสี
ค่ะ
หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบเก้า
ค่ะ
แถมจี้มังกรหรือจี้ดอกไม้มูลค่า หนึ่งพันห้าร้อย บาทคุณเลือกได้
อ่า
ค่ะ
และถ้าเกิดคุณเพิ่มอีก สี่ร้อย บาทคุณได้สร้อยได้กำไรเนี่ยโกสโตเพิ่มความมงคลอีกหนึ่งเส้นนะ
โกสโตนเพิ่มอีก
ค่ะ
คะทั้งหมดนี้โทรได้เลยที่หมายเลขศูนย์สอง
สาม เก้า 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 ศูนย์ เก้า ศูนย์ พร้อมใบ certificate ค่ะ
โอ
อ่าโทร้เลยนะคะที่
มีทุกใบค่ะ
ถือว่า
เบอร์นี้หรือ QR Code ก็ได้
คนที่แบบว่าในช่วงสงกรานต์นะคะจะซื้อให้ตัวเองหรือว่าเป็นของขวัญให้กับผู้หลักผู้ใหญ่ที่ในวันครอบครัวที่จะถึงนะคะเขาสามารถสั่งซื้อได้เลยคุณผู้ชมติดต่อมาเลยนะคะคุณหนิงกับทีมงานพร้อมสนับสนุนนะ
ค่ะ
รออยู่รออยู่ค่
คะของเต็มที่รออยู่
ใช่
กับของมงคลที่วันนี้ก้องซดพชร์มูนะคะได้นำมาเสนอให้กับคุณผู้ชมบอกเลยทุกคนจะเฮงจะปังนะคะแล้วมีแต่ความมั่งคั่งร่ำรวยเหมือนกับหยกที่วันนี้คุณหนิงได้นำมาเสนอให้กับรายการของเราค่ะ
ะ
ค่ะ
วันนี้ขอบคุณคุณหนิงมากๆค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะ ดีค่ะ
นี่ค่ะสวยมา
ปังมากคุณผู้ชมเลือกได้นะคะจะเป็นจี้มังกรหรือว่า
ก จี้ดอกไม้ค่ะ
จี้ดอกไม้ก็ได้โอ้โหนี่ฟรีหมดเลยนะคะคุ้มค่ามาก
เจอกันพรุ่งนี้ค่ะ
สวัสดีค่ะ